สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดแนวกินอีกคือเก่านะจ้า อันนี้เป็นต้มไส้ใหญ่กับปอดจ้ะ เขาเอิ้นว่าต้มเครื่องในเลยจ้ะ หม้อบักใหญ่หนึ่งจ้า ห้ากิโล ตัวนี้ห้ากิโลจ้ะ มื้อนี้
หอม
พอค่ะ อันนี้เป็นผัดเครื่องในเด้อจ้า แล้วก็บ่ว่าบ่อนตำพริกใส่เลยจ้ะเป็นหั่นใส่แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่เป็นผัดกะเพราเพิ่นสิใส่ผักอันนี้แทนจ้ะนี่ กวางตุ้ง ผัดใส่ผักกวางตุ้งแซ่บๆจ้ะ รอให้เครื่องในสุกแล้วก็สิเอาผักใส่ แล้วก็สิมีตำถั่วด้วยจ้ะ แต่ว่าตำถั่วก็สิอีกจักหน่อยพู้นล่ะ อันนี้เป็นแนวกินคาบเที่ยงเลยจ้ะนี่ เพราะว่าคาบเช้ากินไปแล้วบ่ได้ถ่ายนะจ้ะค่ะถ่ายแต่ว่าถ่ายอยู่หน้างานอยู่ แต่ว่าก็ยากจ้ะมื้อนี้ยากค่อนข้างสิยาก เพราะว่า งานกำลังเร่งจ้ะ จ้าตอนนี้เครื่องในก็สุกแล้วจ้ะกำลังเสิร์ฟผักใส่ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งเลยจ้ะ แต่ปัจจุบันคือมันดอกแต่ว่าก็อร่อยเด้ย่องเจ้าของ <laughs> แต่จะจ้าคนให้ผักมีคนก็สิใส่เพิ่มผักยุบหรือยังคะพี่แจ๊ค
ยุบแต่ว่าไม่ค่อยยุบ
ยุบแต่ว่าไม่ค่อยยุบใส่เพิ่มค่ะ
เยอะสองคำค่ะ
เพิ่ม
โอ๊ยล้น ล้นโจกกัน
ดันขึ้นค่ะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย
มันบ่ทันได้ตายผักสดมากค่ะ ผักสดไหลโดดออกจากหม้อบ่แม่นกระทะน้อยเด้
ผักมันฮ้อนจ้ะ
ผักร้อนน้องจัดว่ะผักมันร้อนมันเลยโดดออกจากหม้อแอปโอเค อะไรบอกว่าเส้นผมนะใช่ไหม
ใช่
ผักก็เมียนทองเพชรทองใส่เสน่ห์
โอ้ยโอ้ย
อีกกำสุดท้ายอะค่ะ
สองกรัมสุด
นั่นสิ
กรัมที่สามน้อยๆอ๋อคนลงได้บ่น้อ
ได้บ่พี่วันว่ามันสิคนลงได้บ่
บ่รู้อะ
ได้ จะได้ว่าจะได้แบบง่ายๆสักหน่อยเพราะว่ากระทะน้อย
อืม
อึ๊บจะออกจ้ะจะเต้นออกจ้ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
นี่ความสำเร็จ
<laughs> ต้องเป็นความพยายามอยู่ที่นั่นแหละความสำเร็จหรอ
ความสำเร็จ บัดนี้โทรศัพท์ก็สิเหี่ยไปใส่กับข้าวเด้อจ้า เพราะมันอยากกิน
โอเคค่ะถือว่าโอเคแล้วอุ้ย อันนี้ก็แล้วละเดี๋ยวจ้าเนี่ย ผักอะ บ่ต้องสุกคักเพราะว่าเดี๋ยวเจอความร้อน ไปเรื่อยๆก็สุก
หอม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูกินไม่เป็น
เพราะหนูไม่ชอบเครื่องในอ่ะปิดแก๊สก่อนค่ะ ไปดูหม้อนั้นต่อค่ะ แบบสองอัน ค่ะเทสสอง หมอนี่กะ อันนี้เป็นแต่แซ่บ
อันนี้คือต้มเลยค่ะ
ต้มเคี่ยงในค่ะ ต้มส้ม กินแล้วก็สิตำแตง เอ้ยบ่แม่นตำหยังก็อ้วนตำถั่วจ้า
ตำถั่วค่ะ บ่มีแตงค่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งตำแตงพร้อมกันจ้า จ้า แล้วแล้วเด้อจ้าแต่ว่าตำแตงต้องอีกจักหน่อยพู้นล่ะ แต่ว่าก็ให้เบิ่งสองอย่างนี้ก่อนนะจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ